รับแร่ขายรวย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับลุงป้าน้าอาพี่น้องลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลายนะวันนี้ผมจะพาไปรู้จักวิธีการรับแร่แปรธาตุเล่นแร่แปรธาตุครับผม ถามว่าดียังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับมันสามารถสร้างรายได้ได้แต่ว่าจะดีมากแค่ไหนเดี๋ยวลองไป เขาเรียกว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะจำแนกเอาเองนะ มา ก็ต้องบอกว่าราคาดีเลยแหละนะครับ ก็เป็นอันว่าเออ ไม่ได้ปิดบังอะไรกันนะผมพูดไปใน stream แล้วนะครับแต่เนี่ยขอแยกเป็นทำคลิปแล้วก็แล้วกันเนาะ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรา warp ไปที่มอรูนก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูก่อนนะครับ แร่มันก็จะมีทั้งสี่แร่ใช่ไหมครับดินน้ำลมไฟถูกปะ มา เราจะมาดูว่าคนที่จะมีคนนะครับที่เขารับแร่อยู่เป็นแร่ชนิดเม็ดใหญ่นะ อ่าไม่ใช่เม็ดเล็กนะครับเม็ดใหญ่จะมาดูนะเนี่ยเราอาจจะแบบเดินมาแล้วเอ๊ะทำไมเขาเขียนว่ารับแพงเห็นไหมเห็นเมาส์ผมไหมรับแพงน้ำ ห้าเค นะครับนี่ น้ำ ห้าเค ใช่ไหมครับ เอรับลมก็แพงกันเลยนะ สี่เค นะครับ ลมใหญ่นะลมใหญ่นะ เล็กเล็กเขาก็รับนะครับรับพันห้าแต่ว่าเขาขายเท่าไหร่นะมาทีนี้ตามผมมาตามผมมา โอเคก็มาทางขวานะปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเข้าสิ คือคือถ้าเกิดเราเข้าวาร์ปนะครับเราจะเดินไกลนะ วิธีการก็คือให้เข้าที่เจ้าตัวคาฟ้านะครับ ปึ๊บแล้วก็กด เอ่อ enter รัวๆไปเลยนะครับเดี๋ยวมันวาร์ปไปเนาะ ก็คือวาร์ปไปที่มอร็อกปกตินั่นแหละนะครับนี่ ทีนี้เพื่อนๆลงมาเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าขึ้นมาขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นี่ น้ำลมไฟนะครับดูราคาซิตอนนี้น้ำ ห้าพันเก้าร้อย นะอ่าท่องไว้นะ อ่าลม สองพันเก้าร้อย เห็นไหมเขารับลมมา หนึ่งพันห้าร้อย เขามาขาย สองพันเก้าร้อย นะครับ อ่าแต่มันก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าขายกันง่ายๆนั่นแหละนะครับ ก็เพื่อนๆถ้ามีความอดทนสู้ทนก็ตามนั้นนะครับ แต่มาดูกันดีกว่ามันจะได้เงินจริงหรือเปล่านะครับลองดูอีกเจ้าหนึ่งนะ หรือว่าเจ้าเดียวกัน ห้าพันเก้าร้อย อ่ะดูน้ำเป็นหลักก็ได้นะ ห้าพันเก้าร้อย เนาะกลับมาที่ยังคอมโมโดของเรานั่นเองนะครับผมจะชอบอยู่แถวๆนี้นะเพื่อนมาเดินมาเจอมาพูดคุยกันได้นะครับเราจะต้องทำการวาร์ปไปนะเดี๋ยว เขารับแร่ใหญ่ไปทำไม แร่ใหญ่เอาไปขาย เอ็น พี ซี ได้เหรอนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าเกิดเฮ้ยรับแร่ใหญ่มา ห้าพัน เมื่อกี้ แล้วถ้าเกิดเราเอาไปขาย เอ็น พี ซี มันจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะ จะได้เปรียบเทียบไงว่าเอ๊ะรับมาขายมันคุ้มหรือเปล่านะ ได้กำไรแค่ไหนนะ มามามาตามมานะครับตามมา เราต้องท้าพิสูจน์นะครับปุ๊บ เอ่อขายนะขายนะครับ เฮ้ยขายได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ครับผม เฮ้ยคุณเอ็มแล้วมันจะคุ้มเหรอเขารับไปทำอะไรอ่ะเขารับไปตีอาวุธอาวุธธาตุเหรอเอออาวุธธาตุช่วงนี้ก็ไม่น่าจะนิยมนะครับเพราะว่าเราสามารถเอาอาวุธอะไรไปเคลือบก็ได้ซื้อใบธาตุก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธธาตุอาจจะไม่นิยมจะนิยมก็ต่อเมื่อนะครับคนที่ซื้อไปเก็บเวลแรกๆนั่นแหละนะครับพวกอาวุธธาตุอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เขา รับไปทำไมต้อง ห้าพัน ตามผมมาอีกรอบนะครับมา buff ด้วย buff ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดที่คาฟ้าตัวนี้นะที่คอมโมโดนะแล้วก็ใช้บริการ warp นะครับ warp ไปยังอัมบาร่านะอัมบาร่านะครับไม่ใช่เอ่อไม่ใช่อัมเบลล่าคอร์ปอเรชั่นนะ เอ่ออันนั้นคนละอันนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้อง ทำ quest ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเขาเรียกว่า quest แยกธาตุนะครับเล่นแร่แปรธาตุก็คือเอาธาตุไปแลกแล้วเดี๋ยวเขาแยกให้แต่จะต้องทำ quest ก่อนซึ่งตัวผมเนี่ยทำมาแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปทำก่อนนะหาในอินเทอร์เน็ตลอง search หาดูนะครับรับรองหาได้ มาทีนี้ผมทำ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ มาแยกอยู่ทางขวานะครับบ้านทางขวาเลยนะ เดินตามมาตามมาเข้าไปในบ้านนะครับปั๊บ คือเพื่อนๆต้องทำ quest แล้วนะถึงจะเข้าได้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับไปยืนใกล้ๆเขาเลยนะครับอ่าเขาก็ได้แบบว่าเอ็นดูเรานะเอ็นดูเราเอ๊ะหรือว่าดูเอ็มเอ๊ะอะไรวะเนี่ยก็คลิกปั๊บนะ เน็กไปครับปุ๊บเขาบอกว่าทำอะไรเราก็บอกว่าอ๋อเราจะแยกนะเราจะแยกนะครับก็คือตัวที่สองเนาะ เน็กไปนะครับแยกอะไรล่ะ ก็เมื่อกี้น้ำเขาขายเขารับ ห้าพัน ใช่ไหมครับเราลองแยกน้ำดูสินะ ปึ๊บ ปึ๊บ เขาบอกว่าแล้วเจ้าจะจะแลก จะแยกกี่อันนั่นแหละนะครับอ่ะลองเทสสักอันหนึ่งอันก่อนนะครับเดี๋ยวกดตัวนี้ให้ดูนะให้เพื่อนๆดูนะครับ เออนี่ ผมมีน้ำห้าสิบนะผมแยกอันเดียวก่อนนะครับกดโอเคไปปึ๊บ อ่านิกไปนะครับเขาบอกว่า เจ้าลองเลือกนะหนึ่งถึงเก้าที่สู่ชอบนะสู่ชอบอะไรนะเลขหนึ่งบอเลขเก้าบอเลขสามบอนะครับก็ก็แล้วแต่สูเลยนะก็คือเขาไม่ได้ซีเรียสครับให้เราเลือกเลยนะผมเลือกแปดแล้วกันนะครับมันจะสุ่มออกมานะดูนะครับว่าผมจะแยกแล้วจากน้ำหนึ่งก้อนจะได้กี่ก้อนครับ ไป ไป เขาก็บอกว่า อะไรวะนะ กดเน็กไปนะครับปุ๊บ ได้สามชิ้นนะครับและก็ต้องบอกว่าผมมามาทำที่เนี่ยรักประมาณน่าจะสิบชิ้นได้แล้วก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะออกที่สามชิ้น บางครั้งก็ออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมได้สามตลอดเลยแล้วก็ห้าครั้งหนึ่งนะครับ อ่าลองอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ปุ๊บ แยกธาตุนะ แล้วก็น้ำนะครับ ลองสักหนึ่งนะหนึ่งเหมือนเดิมนะครับดูสิปึ๊บ ปึ๊บนะครับนิกไปอ่ะใส่เลขอะไรก็ได้นะครับลองใส่เลขแปดเหมือนเดิมดูสิปึ๊บ อ่าแล้วเขาก็จะท่องคาถา โอเคนะครับ ได้อุ้ยได้ห้าชิ้นว่ะโอ้โหกำไร เห็นป่ะมันได้สามกับได้ห้าได้สามบ่อยมากนะครับได้หนึ่งนานๆทีนะครับได้ห้าก็นานๆที มา ตีว่าเราได้สามดีไหมถ้าได้ถ้าเอาแค่สองงานนี้ผมว่าโคตรกำไรนะ เอาเป็นว่าตีว่าเราได้สามมาแล้วกันเนาะ แล้วเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูในมอลล็อกเขาขาย ขายแร่หินแร่เอ่อตัวเนี้ยนะครับก้อนเล็กอะเท่าไหร่ครับ จำได้อยู่ใช่ไหม เขาขายไปที่ เอ่อห้าพันเก้าเอ่อเขารับน้ำมาห้าพันใช่ไหมครับทีนี้เราสมมุติเรารับมานะห้าพัน ห้าพันเราเอามาแยกเมื่อกี้ตีว่าเฉลี่ยผมได้แค่สามก้อนอะจะห้าก้อนจะหนึ่งก้อนไม่รู้ได้สามก้อนแล้วกันนะครับ ก็เท่ากับสามก้อนนะเมื่อกี้เขาขายได้เท่าไหร่ครับเขาขายห้าพันเก้านะห้า เก้าศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะครับลบนะลบต้นทุนเราคือหนึ่งก้อนห้าพันใช่ไหมครับ โอเคนะลบ ห้าพัน ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย หรือตีเป็น หนึ่งหมื่น ก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่ารับหนึ่งก้อนได้ หนึ่งหมื่น เซนีขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับแม่ มันแจ่มจริงๆนะครับจะจะแดมแจ่มว้าวนะบัดนาวนะ ผมตีไปง่ายๆแล้วกันนะครับง่ายสุดคือเอ่อหนึ่งหมื่นเนาะหนึ่งหมื่นนะครับเผื่อขาดเผื่อเหลือเผื่อกำลงกำไรเสียเวลาตั้งแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้คือกำไรหนึ่งหมื่นเนี่ย เรารับหนึ่งก้อนนะครับนั่นหมายว่าถ้าวันหนึ่งเรารับได้สักสิบก้อนอะคูณสิบก็เป็นหนึ่งแสนถูกป่ะอ่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยแจ่มมากผมรับได้ประมาณวันละหนึ่งร้อยก้อนนะครับลองคูณหนึ่งร้อยดูนะ ปึ๊บปึ๊บหนึ่งร้อยก้อนนะครับเท่ากับหนึ่งล้านครับผมรวย ก็ต้องบอกว่ารวยครับแต่มันก็จะมีเงื่อนไขอื่นนะไม่ว่าจะเป็นการรับคนเขาอาจจะไม่ได้มาขายเพื่อนๆขนาดนั้นนะครับหรือบางคนเขาอาจจะเก็บเก็บไปเรื่อยๆแล้วเขามาทำเองก็ได้นะครับเออแต่มันอาจจะเสียเวลาคนทำกว่าจะไปตั้งร้านขายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลารับมีเวลาทิ้งตัวไว้มีเวลาขายทิ้งตัวไว้ หรือมีคอมพิวเตอร์เปิดเอาเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าคุ้มมากๆมากๆครับ โอเคนะครับนี่คือวิธีการหาเงินอีกวิธีการหนึ่งครับนอกจากที่เราจะไปตี monster แล้วอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะรับรายได้ได้รวยแค่ไหนอันนี้ไม่รู้หรอกครับเพื่อนๆต้องลอง test กันดูเนาะอย่าลืมเพื่อนๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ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  สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคไป